กราบเรียนท่านประธานสภาและสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมก็ได้เข้ามารับฟังคำอภิปรายของท่านตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเวลานี้ ก็หลายท่านก็ได้มีข้อเสนออันเป็นประโยชน์นะครับที่รัฐบาลจะสามารถนำไปพิจารณาในเรื่องการใช้จ่ายเงินดังกล่าว นะครับให้สอดคล้องของบริบทของความเป็นจริงในปัจจุบันนะครับซึ่งมีสถานการณ์โรคโควิดระบาดเข้ามาอยู่ในเวลานี้ แล้วก็ต้องวางไปถึงอนาคตด้วยผมอยากกราบเรียนเพราะว่าวันนี้เป็นการพิจารณากฎหมายคนละฉบับฉบับที่แล้วคือเรื่องของพรกฉุกเฉิน ใช่ไหมครับเงินกู้ อันที่สองวันนี้เป็นเรื่องของพรบซึ่งมันมีขั้นตอนตามกฎหมายที่แตกต่างกันไปพอสมควรนะครับ ผมกราบเรียนอันแรกก่อนว่า สิ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันในขณะนี้คืองบประมาณรายจ่ายของภาครัฐมันมีกี่ส่วนด้วยกันนะครับทั้งรัฐรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะ ในส่วนตรงนี้ในงบประมาณทั้งหมดจะมีหนึ่งคืองบบุคลากรสองงบดำเนินงานสามงบการลงทุนสี่งบเป็นเงินอุดหนุนห้างบรายจ่ายอื่นๆนะครับที่งบประมาณของราชการทั้งหมดที่มีอยู่ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะครับ คราวนี้รายจ่ายงบประมาณส่วนที่เป็นงบกลางตรงนี้ หลายท่านอาจจะพูด ด้วยความเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยวัตถุประสงค์ผมคาดว่าท่านหวังดีทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกราบเรียนว่ารายจ่ายงบกลางนี้ไม่ใช่งบประมาณที่รัฐบาลที่สามารถจะมาบริหารได้ทุกบาททุกสตางค์โดยนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวมันคงไม่ใช่นะครับก็ลองไปเปิดดูแล้วกันในรายละเอียดและรายจ่ายงบกลางหมายถึงรายจ่ายที่ตั้งไว้เพื่อจัดสรรให้ส่วนกลางและรัฐวิสาหกิจโดยทั่วไปตามรายการต่อไปนี้ หนึ่งเงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ นะครับ อันนี้ก็มีหลายส่วนด้วยกันนะครับสองเงินช่วยเหลือค่าการลูกจ้างพนักงานของรัฐสามเงินเลื่อนขั้นเลื่อนระดับเงินเดือนและปรับวุฒิข้าราชการสี่เงินสำรองเงินสมทบและเงินชดเชยของข้าราชการห้าเงินสมทบลูกจ้างประจำหกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระดำเนินต้อนรับประมุขต่างประเทศเจ็ดเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือหมายความว่ารายจ่ายที่ต้องสำรองไว้เพื่อจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น แปดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการรักษาความมั่นคงของประเทศนะครับ เก้าเงินในการ ค่าใช้จ่ายอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริสิบค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างพนักงานของรัฐ อันหนึ่งนอกจากรายการดังกล่าวที่กำหนดเป็นรายการหลักแล้วพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีอาจจะตั้งราย ตั้งรายจ่ายหรือไว้ในรายจ่ายงบกลางตามความเหมาะสมในแต่ละปี เช่นเงินรางวัลประจำปีเงินชดเชยค่าก่อสร้างเงินขวัญถุงโครงการเปลี่ยนแปลงชีวิตเกษียณก่อนกำหนด ค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงงบประมาณค่าใช้จ่ายในการปรับโครงสร้างส่วนราชการค่าใช้จ่ายในการชำระหนี้กองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าภาพกิจกรรมประชุมค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมเป็นต้น นะครับสรุปว่าเข้าใจก่อนว่างบกลางคืออะไรใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วมันมาจากที่ไหนแล้วมีสัดส่วนอย่างไรในงบประมาณทั้งหมดของรัฐบาลของรัฐและของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้ที่เมื่อเช้ามีการพูด จากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ที่กล่าวว่ามาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่งกำหนดให้โอนงบประมาณจากหน่วยงบประมาณไปให้หน่วยรับงบประมาณอื่น โดยให้ทำเป็นพระราชบัญญัติไม่ให้โอนไม่ได้ให้โอนไปงบกลาง สอง การโอนงบประมาณไปเป็นงบกลาง รายงานการรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ขัดหลักความเฉพาะเจาะจงและหลักความยินยอมเพราะงบกลางเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว มันใช่ผมผู้เดียวที่ไหนไหมครับการบริหารเงินงบประมาณทุกวันเนี่ยนายก ไม่ใช่เงินของนายกเองนะผมคงทำงั้นไม่ได้นะครับมันมีขั้นตอนหลายประการด้วยกัน คำชี้แจงของผมก็คือว่าพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามมาตรามาตรา สามสิบห้า การโอนงบประมาณออกจากกระทรวงกรมต้องทำเป็นพระราชบัญญัติเท่านั้น มันถึงต้องมีการเสนอพรบมาวันนี้ไงครับแล้วก็มีการขั้นตอนการพิจารณาอยู่สามวาระด้วยกันนะครับต้องใช้เวลาพอสมควร การจัดสรรงบกลาง ที่ได้มานั้นจัดสรรให้กับทุกหน่วยหน่วยงานที่มีความจำเป็นกรณีมีเหตุฉุกเฉินโดยอำนาจของครม.ผมกราบเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น บางท่านบอกว่า มีการทำพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายจำนวนห้าครั้งตั้งแต่ศูนย์เจ็ดถึงหกหนึ่ง นะครับถ้าย้อนกลับไปดูทั้งหมดเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันว่าทั้งหมดตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดปีห้าแปดปีห้าเก้าปีหกศูนย์ปีหกหนึ่งและปัจจุบันนั้น ทำเป็นพระราชบัญญัติทั้งสิ้น นะไม่มีทำเป็นอย่างอื่นได้นะครับต้องทำเป็นพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายเท่านั้นห้าครั้งไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามนะครับก็ทำไปตามนี้ ต่อไป ในส่วนของ เหตุใดจึงไม่จัดทำพรพรบโอนงบประมาณก่อนเพื่อไม่ต้องจัดทำพรกกู้กู้เงินยังไงก็เงินมันไม่พออยู่แล้วเพราะถ้ามีการประมาณการอนาคตซึ่งเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับในหลายมิติด้วยกันไม่ใช่เฉพาะโควิดนะครับวันนี้ เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าจากการแพร่ระบาดรัฐบาลได้ประมาณการใช้จ่ายในการเยียวยาผู้ดูแล วงเงินสูงถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท งบกลางที่มีอยู่แล้วเดิม รายงานเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินที่จำเป็นมีไม่เพียงพอ ประกอบกับพรกกู้เงินสามารถดำเนินการได้เร็วกว่าการจัดทำพรบโอนนั่นแหละครับความแตกต่างทำไมเราต้องทำพรกตรงนั้นก่อนไอ้นี่ก็ทำคู่ขนานกันมาแต่จะต้องพิจารณาอีกสามวาระด้วยกันแล้วเงินทั้งสองก้อนก็จะต้องเข้ามาอยู่ในกรอบที่รัฐบาลกำหนดว่าจะใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะครับ หลายท่านบอกว่าเออเอาไปแล้วก็เอาไปเลยคงไม่ใช่หรอกนะครับเพราะในกรอบนี้เราเขียนไว้กว้างๆอยู่แล้วนะครับเรื่องโควิดเรื่องน้ำท่วมอะไรหรืออื่นๆที่จำเป็น เพราะอะไรที่ถูกตัดออกไปในช่วงแรกที่โอนเข้ามาไปแล้วท่านสามารถขอขึ้นมาใหม่ได้ เพียงแต่ว่าท่านต้องทำให้มันสมบูรณ์มีแผนรายละเอียดนะครับสามารถดำเนินการได้ในห่วงเวลาที่ ที่กำหนดนะส่วนใหญ่แล้วมันที่เอาโอนปรับโอนมาครั้งนี้ส่วนใหญ่ ยังทำสัญญาไม่ได้ยังอะไรล่ะไม่ครบถ้วน แผนรายละเอียดยังไม่สมบูรณ์ก็ หยุดไปสักหน่อยก่อนเมื่อท่านพร้อมท่านก็เสนอเข้ามาครม.ก็จะพิจารณาให้ไม่ใช่ตัดหายไปเลยนะครับหลายอย่างนะครับอันนี้คือหลักการของของงบประมาณอยู่แล้ว เหตุใดกระทรวงกลาโหมไม่ปฏิบัติตามมติครม.รายการผูกพันข้ามปีงบประมาณ ที่ต้องตัดโอนเข้าพรบโอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมไปตัดโอน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้หลักเกณฑ์ของแนวทางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับกรณีผูกพันข้ามปีงบประมาณรายการใหม่ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ปรับลดลงร้อยละห้า แต่ถ้าหากหน่วยงานเห็นว่าสามารถชะลอการดำเนินการได้โดยไม่ให้เกิดความเสียหายต่อราชการและปฏิบัติงาน ก็สามารถให้ปรับลดงบประมาณได้มากกว่าร้อยละห้า นะครับนี่คือคือกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ ในส่วน อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า รายจ่าย งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามันล่าช้านะครับในช่วงที่ผ่านมามีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างและการใช้จ่ายเงินงบประมาณภาครัฐ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดพอมีสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนาเข้ามาอีกนะมีการชะลอเศรษฐกิจโลกมีสถานการณ์ภัยแล้งอะไรต่างๆเข้ามา วันนี้เราต้องทำมาตรการเพื่อลดผลกระทบในเรื่องนี้มีอยู่วิธีการอยู่ สองสาม วิธีการคือหนึ่งโอนหรือเปลี่ยนแปลงงบประมาณไปดำเนินการป้องกันควบคุมเรื่องโควิด แก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งหรือน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะเวลาต่อไปที่ผ่านมาภัยแล้งเราก็ใช้อยู่นะครับ แต่ด้วยข้อจำกัดของกฎหมายพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณหกสิบเอ็ดไม่สามารถโอนงบประมาณข้ามหน่วยงานได้อันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าโอนตัดกระทรวงนี้โอนให้กระทรวงโน้นไม่ได้มันต้องเข้ามางบกลางก่อนแล้วถึงเวลาสุดท้ายสุดถ้าพิจารณากันใหม่มีคณะกรรมการ จัดทำงบประมาณขึ้นมาเสนอขึ้นมาก็พิจารณาโดยครม.ตามขั้นตอนการเสนองบประมาณปกตินั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีเงินจำนวนนี้ไว้นะครับ ในส่วนที่ผ่านมานั้นงบกลาง ในการสำรองจ่ายฉุกเฉินที่จำเป็นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราใช้ไปแล้วนะครับ จะเหลืออยู่น้อยมากประมาณสักสี่ร้อยกว่าล้านเท่านั้นเองนะครับที่ว่าท่านว่ามียอดมีเยอะยอดเยอะเท่านั้นล้านเท่านั้นแสนอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็บอกผมก็บอกไปแล้วเมื่อขั้นต้นนี้แล้วว่าใช้อะไรไปแล้วบ้างใช้ทำอะไรหนึ่งตอนที่เราจะไปเก้านั่นคืองบกลางนะครับไม่ใช่เม็ดเงินลอยๆไม่ใช่วันนี้ก็ใช้ไปจนเหลือเท่านั้นมันถึงต้องมาทำพรบโอนงบประมาณที่งบประมาณปีหกสามที่ยังทำไม่ได้เราก็โอนกลับมาตรงนี้ก่อนเพื่อเข้างบกลางนะครับอันต่อไปก็เตรียมเงินวงเงินกู้ นะครับในส่วนโน้นเข้ามาก็คือเข้ามางบกลางแต่เงินจำนวนนี้ ต้องไปตั้งงบประมาณขึ้นมาใหม่ตามระเบียบวิธีการบริหารงบประมาณทุกประการนะครับเป็นไปตามกฎหมาย ในเรื่องของภายใต้กรอบ ของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังที่ท่านบอกว่าปรับโน่นปรับนี่ต่างๆเพื่อให้ รัฐบาลสามารถใช้เงินได้อย่างง่ายดายคงไม่ใช่นะครับเพราะในเรื่องของวันนี้มันมีสถานการณ์ไม่ปกติขึ้นมาเพราะฉะนั้นคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยได้มีการพิจารณากันและมีกฎหมายที่กำหนดมาชัดเจนว่าจะต้องจำเป็นต้องปรับ ในส่วนสัดส่วนงบดังกล่าวนั้นนะ รวมถึงรายจ่ายงบประมาณชำระเงินเกินคืนเงินกู้ด้วย อย่างไรนั้นก็จะต้องพิจารณาสัดส่วนดังกล่าวเฉพาะช่วงเวลาวิกฤต เมื่อเหตุการณ์เข้าสู่ปกติแล้วให้มีการทบทวนให้เหมาะสมต่อไปในนี้เรื่องของหนี้สาธารณะเรื่องต่างเราก็ต้องมีการบริหารนะครับมีคณะกรรมการบริหารหนี้สาธารณะอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอันไหนที่ผ่อนสั้นผ่อนยาวได้หนี้สั้นไปยืดไปเป็นปานกลางได้ไหม นะ นี่จะยาวไปยาวได้ไหมอันนี้เป็นการทำงานนะครับเขามีคนทำงานอยู่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อย่าไปห่วงวนมากนักนะครับเราให้กฎหมายให้เจ้าที่เขาทำงานนะครับในเรื่องงบประมาณนะครับในรายละเอียดนั้นเราค่อยมาดูว่าเอ๊ะที่ทำมาแล้วมันมันทุจริตหรือไม่ไม่ทุจริตต้องไปดูตอนทำซึ่งวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำมาใหม่เลยเนี่ยงบประมาณพวกนี้สามสี่งบประมาณเนี่ยตั้งกรอบไว้แล้วแต่ยังไม่มีงบประมาณเข้ามาเดี๋ยวเขาก็ต้องทำขึ้นมานะครับแล้วก็ผ่านการตรวจสอบคัดกรองขึ้นมาจากข้างล่าง ผมเรียนแล้วว่าระดับล่างเนี่ยโครงการทุกโครงการจะใช้เงินใดก็ตามเนี่ยใหม่ที่จะออกมาเนี่ยจากใช้งบกลางเนี่ย ท่านต้องไปรับฟังความเห็นจากประชาชนเขาต้องการอะไร นะครับเข้ากระบวนการเข้าไปในสู่การพิจารณาของกบจ อย่าไปก้าวล่วงเขาตรงโน้น อย่าไปบังคับเขาให้เขาพิจารณาเองเมื่อพิจารณาขึ้นมาก็ต้องผ่านสำนักงบประมาณในการตรวจสอบนะครับตรวจสอบกรมบัญชีกลางตรวจสอบเข้าคณะกรรมการคัดสรรโครงการเข้าไป อนุมัติโดยคอรอมอนะนายกเป็น อะไรล่ะ เป็นผู้นำรัฐบาลผู้ หัวหน้าคอรอมอก็ก็อนุมัติในกรอบของคอรอมอไปนะครับอันนี้ก็กราบเรียนว่า ในส่วนของกระทรวงกลาโหมการปรับลดรายจ่ายลงทุนรายการผูกพันข้ามปีของกระทรวงกลาโหมต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าต่อต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถปฏิบัติได้นะครับชะลอได้ นะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามถ้าเราทำไม่ได้ไม่สำเร็จเว้นแต่บางอย่างที่มันเป็นการผูกพันไปแล้วทำสัญญาไปแล้วหรือมีในเรื่องของ การตกลงต่างๆในกรอบของการจัดหาจัดซื้อยุทโธปกรณ์นะครับที่มันมีกติกาชัดเจนอยู่นะครับซึ่งเราก็พยายามจะผ่อนลดลงทุกอย่าง ท่านจะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้ท่านก็ต้องมองว่าทหารนั้นนะครับผมไม่อยากว่าเออผมเป็นทหารให้เห็นใจเขาเป็นพิเศษแต่ท่านลองดูนะครับเขาทำหน้าที่กี่อย่าง นะหน้าที่หลายอย่างด้วยกันที่ไม่ใช่หน้าที่เขาโดยตรงจะบอกว่าไม่ไปช่วยมันก็ไม่ได้นะโควิดก็ลองช่วยน้ำท่วมฝนแรงก็ต้องไปช่วยหมดทั้งหน้าที่คือมีหน้าที่อย่างเดียวคือการป้องกันประเทศเท่านั้นเอง แต่วันนี้กฎหมายกำหนดว่าให้ทำหน้าที่ทั้งป้องกันประเทศอธิปไตยรักษาความมั่นคงภายใน ช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติอะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนี้เป็นหน้าที่ของทหารที่เพิ่มเติมมาโดยที่เราไม่เคยเรียกร้องสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่กราบเรียนให้ทราบเดี๋ยวจะสร้างความเข้าใจผิดกันไปอีกในส่วนของยุทโธปกรณ์ผมก็ไม่ได้แก้ตัวนะครับถ้าเราจะบอกว่าเออ ทำไมต้องไปใช้ของแพงของดี ชีวิตคนมันก็สำคัญนะครับในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เขาเกิดความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินเพียงของเขาเองเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียภรรยาในการทำงานก็ต้องมีอะไรคุ้มครองให้เขาหน่อยนะครับให้เกิดความปลอดภัยแต่อะไรที่มันยืดไปได้ยังไม่ต้องหาตอนนี้ก็ไปหาต่อแต่ระยะหน้าแต่ถ้าบอกไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องมีทหารเข้าไปอีกก็ก็แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ ในเรื่องของการรายรายจ่ายงบกลางเงินสำรองฉุกเฉินปีสองร้อยหกสิบสาม ที่เดิมนั้นตั้งไว้ เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับที่ตั้งไปแล้วนั้นท่านบอกว่าเงินจำนวนนี้ใช้ไปไหน นะรายละเอียดมีดังนี้นะครับค่าใช้จ่ายในการบรรเทาสถานการณ์ฉุกเฉินโรคไวรัสใช้ไปแล้ว ห้าหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทที่ใช้ไปเพราะว่าอะไรเพราะงบประมาณเงินกู้ก็ยังไม่ออกไอ้งบกู้เงินกู้ก็ยังไม่ได้เงินพรบโอนก็ยังไม่ออก มันต้องใช้งบกลางที่เหลืออยู่ตอนนั้นน่ะตอนนี้เราใช้ไปหกหมื่น เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนะแก้โควิดไป ห้าหมื่นหกพัน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยภัยแล้งไปที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่แล้งนะครับ จะขุดบ่ออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเติมน้ำส่งน้ำ หมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ค่าใช้จ่ายด้านเศรษฐกิจและสังคมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ค่าบริหารจัดการภาครัฐเก้าล้านเก้า เก้าพันปีจุด เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทคงเหลืองบประมาณทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบสาม จุดสองเก้า ล้านบาทนี่คืองบกลางปกติ วันนี้ท่านต้องหางบกลางมาเพิ่มเติมเพื่อจะไปใช้จ่ายในวงเงินที่มันอยู่ในกรอบของการใช้จ่ายงบกลางได้ นะครับโดยโดยการผ่านการกลั่นกรองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังหารือ ว่าเราจะหาเงินที่ไหนมาแก้ปัญหาให้เรา นะเราถึงต้องเสนอนะครับทั้งวาระพลพลพลกกู้มาและมีพรบโอนงบประมาณเข้ามานะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับเวลากับเงินที่เรามีอยู่นะครับเราต้องมีเรียกว่าต้องมีเงินไว้ในกระเป๋าบ้างนะครับเพื่อจะแก้ปัญหา ในส่วนของ การ การพิจารณาในเรื่องของ การทำงานในเรื่องของความโปร่งใสความสุจริตผมขออย่างเดียวอย่ามีใครลงไปยุ่งกับข้างล่างเขา ทุกท่านทราบดีว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง นะมีคดีมีต่างกันมากมายอย่าให้มันมีคดีอีกก็แล้วกัน นะ แล้วผมก็ยืนยันว่าจะต้องลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นในการที่ไปก้าวล่วงข้างล่างเขา ประชาชนก็ต้องให้ประชาชนเข้าใจว่าเออทำอันนี้มันดีหรือไม่ดีมันได้เพราะอะไร ไม่ใช่ไปทำเพื่อความ อะไรล่ะความพอใจเป็นกลุ่มๆฝ่ายๆวันนี้ต้องเข้าใจว่าคำว่าประชาชนคืออะไรประชาชนคือคนไทยทั้งประเทศหกสิบแปดล้านคน ถ้าบอกกลุ่มประชาชนคือกลุ่มนี้กลุ่มเกษตรกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เล็กๆน้อยๆนั่นคือกลุ่ม เพราะฉะนั้น บางครั้งเราพูดคำว่าประชาชน บางทีมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดบางคนก็อาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะคนมีหลายกลุ่มแต่ผมต้องดูแลคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม นะโดยสัดส่วนที่มันเหมาะสม และการลงทุนการลงทุนทรัพยากรมนุษย์เหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็น นะหลายอย่างท่านบอกว่าทำไมไปตัดตรงนี้การเรียนภาษาเรียน มันยังมีเวลาในการทำงานอยู่เราดึงเงินตรงนี้มาทำตรงนี้ถ้าตรงนี้มันไม่ได้ใช้กรณีเร่งด่วนมันก็สามารถดำเนินการต่อได้บางครั้งมันเป็นการเรื่องของระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่มันมีหลายระยะครับในเรื่องของการทำในเรื่องของดิจิทัลหรือในเรื่องของอะไรต่างๆในการพัฒนาการศึกษาก็เหมือนกัน วันนี้การศึกษาเขาคืนเงินมาจำนวนหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าเออเขาจะใช้อะไรไม่ได้เลยคืนมาได้พวกนั้นพวกนั้นก็ไม่มีอะไรไม่มีเงินในการดำเนินการไม่ใช่ก็เดี๋ยวเสนอเข้ามาในกรอบของการใช้จ่ายวงเงินกู้วงเงินพรบโอนงบประมาณนี่แหละครับแต่ก็ขอให้ผ่านการคัดกรองให้ได้กันแล้วกันผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวตรงคัดกรองตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของขั้นตอนตามกฎหมายที่ทุกคนดำเนินการให้ถูกต้องเท่านั้นเอง นะครับ จริงๆแล้วผมมีหลายเรื่องแต่หลายเรื่องผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับก็ไม่อยากให้เกิดเป็น ความขัดแย้งนะก่อให้เกิดการประท้วงอะไรกันเยอะแยะไปหมดนะผมพยายามที่จะ ทำความเข้าใจให้ท่านให้มากที่สุดนะครับก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจเอาใจใส่เพียงแต่ว่า ท่านต้องศึกษาหลายอย่างด้วยกันทั้งทั้งกฎหมายนะครับทั้งในเรื่องของความเป็นจริงทั้งในเรื่องของ การบริหาร ทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันหมดนะครับมันยุ่งอย่างเดียวคือชอบมีคนลงไปยุ่งในระดับละระดับข้างล่างแต่ละขั้นตอนตรงนี้อย่ากดดันเจ้าหน้าที่เจ้าที่ก็ต้อง สุจริต ถ้าเจ้าที่ไม่สุจริตเมื่อไหร่ร้องเรียนมาได้หมดสตงก็อยู่ นะกลไกตรวจสอบมีอยู่ทุกตัวปปชปปทปปท่านร้องเรียนได้ทั้งหมดท่านจะบอกว่าร้องเรียนใครไม่ได้ร้องไปเถอะครับนะถ้าร้องแล้วยังไม่ทำ ก็ร้องไปใหม่นะเพราะนั้นสังคมเป็นผู้ตัดสินตรงนี้เองนะครับเพราะนั้นผมเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะครับในส่วนของตรงนี้ ครับก็จริงๆแล้วก็คงมีเท่านี้นะครับหลายๆเรื่องนี่ผมผมฟังท่านพูดมาเนี่ยผมจดได้หลายหน้านะ แต่ผมพยายามจะย่อยพยายามจะพูดให้มันสั้นลงแค่นั้นเองนะครับอาจจะพูดเร็วไปบ้างแต่ข้อสำคัญก็คือผมรับฟังท่านได้หมดทั้งหมด แต่นี่ว่าผมไม่เคยไปประท้วงท่าน แรกๆผมอาจจะไม่ค่อยคุ้น วันนี้ผมก็ฟังท่านไปเย็นๆแล้วผมหาว่าเอ๊ะผมจะอธิบายท่านยังไงเพราะสิ่งที่ผมเป็นกังวลอยู่ไม่ใช่ท่าน ผมกังวลข้างนอกประชาชนเขาจะเข้าใจเราไหม นะครับเพราะยังไงประเทศไทยก็ต้องเดินหน้าอย่างนี้ ประชาธิปไตยของเราก็เป็นอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนได้มีการปรับปรุงต่างๆทั้งหมดมันก็จะดีขึ้นเองแหละครับในอนาคตบ้านเมืองของเราอะนะเพราะฉะนั้นการติติงต่างๆที่เป็นประโยชน์ผมรับได้ทั้งหมด นะครับอันที่ไหนไม่เข้าตามกฎหมายไม่เป็นประโยชน์ผมก็ ไม่ฟังหรือฟังทะลุไปทางนี้นะครับไม่งั้นมันปวดหัวนะปวดหัวพอควรเหมือนกันนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีนะครับ